All New Honda HR-V เตรียมเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ จากที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากรุ่นที่แล้วนะครับ ที่มียอดขายจองถล่มทลายมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คันในช่วง สาม เดือนแรกที่เปิดตัว ขายดีทั้งในประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทย ทำให้มีการลากขายมายาวนานจนกว่าจะ Minor Change นะครับ ซึ่งก็ล่วงเลยเวลามากกว่า ห้า ปีนะครับ จนปัจจุบันนะครับ Honda HR-V Minor Change เป็นตัวที่ถือว่ามีความสดใหม่น้อยที่สุดในตลาดนะครับ โดยล่าสุดนะครับที่มีการหลุดสิทธิบัตรรูปภาพของตัว All New Honda HR-V นะครับ มีการปรับดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน จากบริเวณกระจังหน้าที่มีการขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้น รับกับไฟหน้าที่เป็นทรงเรียวยาวนะครับ พร้อมกับกันชนหน้ารูปแบบใหม่ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เชื่อมต่อมาทางด้านหลังของตัวรถที่มีการปรับดีไซน์ให้เป็นคูเป้นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะสมัยนิยมสำหรับตัว crossover ในสมัยนี้นะครับ ทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟท้ายที่มาเป็นไฟท้ายแบบยาวนะครับ ตลอดจรดซ้ายไปจนขวาของตัวรถนะครับ พร้อมกับกันชนด้านท้ายที่มีการดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ทำให้รถโดยรวมนะครับของ All New Honda HR-V ดูใหญ่ขึ้นนะครับ ดูสมบุกสมบันแล้วก็ดูสปอร์ตด้วย โดยภาพรวมนะครับมีความน่าใช้มากยิ่งขึ้นกว่าตัวเก่าเลยนะครับ จากเบื้องต้นนะครับที่ทาง Honda ประเทศญี่ปุ่นได้เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ มีการเผยภาพของตัวป้ายสัญลักษณ์นะครับ eHEV ขึ้นมานะครับ หรือว่า Hybrid นั่นเอง All New Honda HR-V นะครับ คาดว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร eHEV นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ Atkinson Cycle นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับ โดยคาดว่านะครับเครื่องยนต์สำหรับสเปคในเมืองไทยคาดว่าจะมีการขายควบคู่กับเครื่องยนต์สันดาปและก็ตัวไฮบริดนะครับ เหมือนกับการทำตลาดของตัว All New Honda City นะครับ ที่มีทั้งตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo และตัว eHEV นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นของ All New Honda HR-V นะครับ ที่จะทำการเปิดตัวในประเทศญี่ปุ่น สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ประเทศไทยก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวหลังญี่ปุ่นไม่นานนักนะครับ ถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบวีดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วย ผมอ่านทุกคอมเมนต์แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ